พาเพื่อนๆมาดูพัดลมนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ถ้าเพื่อนจะเอาไประบายความร้อนนะ หมายถึงซิงค์ระบายความร้อนในแอมในเครื่องแอม หรือว่าจะประยุกต์ใช้งานนะครับ พัดลมแบบนี้นะเพื่อนจะเป็นหนาๆหน่อย ตัวตัวเล็กอย่างนี้หนาๆทรงทรงนี้นะครับ พัดลมแบบนี้ก็จะหมุนเร็วแรงลมดีนะครับ ลมดีมากเลยนะครับ ลมแรงมากนะครับนะแบบนี้นะ มีขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเสียงก็ขนาด หนึ่ง ยู นะ อ่า ยู หนึ่งนะครับ ก็ใส่ได้นะมันเล็กดี ก็กินไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งจุดหกแปด แอมป์นะครับตอนนี้ ถ้าเราใช้ สองเส้นนะครับ ดำแดงนี้ก็หมุนแรงเลยนะครับเพื่อนๆ สามารถควบคุมความเร็วได้นะครับ หากมีชุดควบคุมนะ ก็จะมีสายดำแดงฟ้าและก็เหลืองเนี่ยนะครับ เอาไป ทำการควบคุมได้ หากไม่มีอุปกรณ์ควบคุม ก็เนี่ยครับ เป็นบอร์ดวงจรควบคุมแบบนี้ บอร์ดควบคุมความเร็วนะฮะ ตัวนี้ เป็นตัวตรวจจับอุณหภูมินะครับ หากมีความร้อนเกิดขึ้นที่ซิงค์ระบายความร้อนพัดลมก็จะหมุนเร็วขึ้นนะนะครับ เอามาดูกันว่า จะเป็นแบบไหนอย่างไร ผมจะทดลองโดยการต่อไฟเข้ามานะครับ เพื่อนๆ ต่อไฟเข้ามานะครับ ทางเส้นไฟเข้านะครับ เปิดอะแดปเตอร์นะครับ ก็หมุนแรงอยู่นะครับ ลมก็แรงนะหากตัวนี้ร้อนขึ้นนะครับ หากตัวนี้ร้อนขึ้น ให้ความร้อนด้วย ไฟแช็กนะ ไฟแช็ก ดี ไอ วาย มานะครับ ให้ความร้อนที่นี่นะครับ ที่ตัวเขียวๆเนี่ย ตัวเขียวๆนี่ เอ็น ที ซี เอ็น ที ซี ก็คือ อุปกรณ์เปลี่ยนแปลงค่าความต้านทานตามความร้อน หากความร้อนเพิ่มมากขึ้น ค่าความต้านทานเขาจะลดลงนะครับ โอ้แรงเลยครับ เห็นไหมครับ หากเขาเย็นลง เขาก็จะหมุนช้าลงนะ หากตัวนี้เขาร้อนนะครับ ตัวสีเขียวๆเนี่ย เอ็น ที ซี เขาร้อน ไฟก็จะ มาที่พัดลมมากขึ้นนะครับ ก็จะหมุนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ไอ ซี ตัวนี้คือ แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ ต้องติดซิงค์ระบายความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ร้อนแล้วนะครับ สัมผัสดูนี่ร้อนเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะ หากเพื่อนมีชุดควบคุมแบบนี้นะครับ เวลาติดตั้ง ชุดนี้จะต้อง ไอ ซี ตัวนี้จะต้องติดที่ซิงค์ระบายความร้อนด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ทำเป็นสายยาวๆออกไปแล้วก็เอาไปตรวจจับความร้อนที่เพื่อนต้องการที่จะตรวจจับความร้อนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ความร้อนจาก ไอ ซี ตัวนี้ก็จะส่งผลให้ เกิดการทำงานที่ผิดพลาดนะครับเพราะว่าตัวนี้ร้อนมาก หากตัวนี้อยู่นี่นะครับ มันก็จะ ทำให้พัดลมน่ะ หมุนแรงขึ้นเห็นไหม มันอยู่นี่ไง อ่านะครับ ติด power supply นะครับ ติดซิงค์ระบายความร้อนและทำสายตัวนี้ยาวๆนะครับเอาไป ซิงค์ที่เราต้องการที่จะ ตรวจจับความร้อนนะครับเพื่อนๆวงจร หาเพื่อนจะ ดี ไอ วาย นะครับหาเพื่อนจะทำนี่ครับวงจรนะครับ มีพัดลมนะครับผมวาดพัดลมซะสวยเลย แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะครับตัวนี้นะ นี่คือวงจรนะครับ ก็คือนะฮะพัดลมแบบนี้แรงนะครับแต่มีเสียงดังนะ กินไฟ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะครับแรงดีมีเสียงดังนะครับ หากเอาไปใช้ในแอมป์นะฮะหากไปใช้ในเครื่องแอมป์ เสียงพัดลมนี้มันจะกลบเสียงเพลงอะดิหากเปิดเบาๆเสียงพัดลมมันก็แรงแล้ว ครับเห็นไหม แบบนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องมี เจ้าชุดนี้นะครับ เป็นชุดควบคุมความเร็วพัดลม ตรวจจับ ความร้อนนะครับอ่านะครับนะ ต่อตรงมันเสียงดังนะครับถ้าอยู่ในแอมก็จะต้องใช้ชุดนี้นะครับหากเป็นพัดลมแบบนี้นะ จบคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับพบกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ